สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง KaLaLand ครับ วันนี้ได้ มะกรูดมานะครับ มีมะกรูดนะครับ ได้มาแล้วก็ ผมไป เก็บดอกอัญชันมานะครับ แล้วเดี๋ยวเอามาผสมกับใบฝรั่งใบน้อยนา ทำ เอ่อน้ำหมักผมบำรุงผม มาดูเลยครับ อันดับแรกเลยสิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือดอกอัญชันนะครับ เพราะว่าเราต้องไปหาเก็บมาก่อนนะครับ ถ้า ถ้าเราไม่ไปหาเก็บเราไปหาเก็บทีหลังบางที่ก็หาง่ายนะครับ บางที่ก็หายากแต่บ้านผมเยอะนะครับ ท่านผู้ชมแถวบ้านมีเยอะไหมครับแถวบ้านผมเยอะแยะเลยนะครับ ข้างทางก็มีนะครับ เก็บมาได้ ประมาณสัก พอสมควรนะครับ มากมีมากก็ใส่มากมีน้อยก็ใส่น้อยนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้อง เท่าไหร่นะครับ ส่วนมะกรูดก็มีมากก็ใส่มากเหมือนกันนะครับ มีน้อยก็ใส่น้อยนะครับ ไม่ต้องไปชั่งกิโลให้มันเสียเวลาเวลานะครับ เอาง่ายๆ แล้วก็เอามาผ่านะครับ ผ่าครึ่งผ่าครึ่ง แล้วไปหาตัดใบน้อยหน่าข้างๆบ้านมานะครับ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ มีก็ใส่ สมัยเป็นเด็กๆนะครับ ใครเป็นเหาเป็นเหาเยอะบนบนหัวเขาจะขยี้ใบน้อยหน่าเนี่ยครับไปหมักผมให้ ให้ไล่เหานะครับ มีใบฝรั่งนะครับ ใบฝรั่งก็ใช้ หนึ่งกำมือ หนึ่งกำมือนะครับ ตามด้วยดอกอัญชัน ดอกอัญชันนี่ก็แล้วแต่เราจะหาได้นะครับ หาได้เยอะก็ใส่เยอะนะครับ หาได้น้อยก็ใส่น้อยนะครับ ใส่น้ำพอท่วมนะครับ ใส่น้ำพอท่วมแค่นี้นะครับ แล้วก็นำขึ้นเตา ต้มไฟอ่อนๆนะครับ ไฟอ่อนๆต้มจนกว่าจะเดือด แล้วก็ ให้น้ำยุบไปสัก นิดหนึ่งนะครับ พอโดนความร้อนแล้วสีของดอกอัญชันก็จะออกมาให้เห็นเลยเห็นไหมครับเนี่ยมันจะออกเป็นสีม่วงแบบนี้เลยนะครับ และดอกอัญชันนี่มันไม่ใช่แค่บำรุงเส้นผมบำรุงศีรษะอย่างเดียวนะครับบำรุงสายตาก็ได้ด้วยนะครับ ใครตาฟางตามืดตามัวตาลายตาเฟซบุ๊กตาติ๊กต็อกนะครับ ต้มกินได้นะครับ พอเดือดได้ที่แล้วก็ทิ้งเอาไว้ให้เย็นนะครับ ให้เย็นดีๆเลย แล้วก็หาขวดนะครับ หาขวดหาผ้าขาวบางมาแล้วก็กรองนะครับ กรองเพื่อเราจะได้เอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ เก็บไว้นานๆนะครับ ถ้าเก็บไว้ข้างนอก น้ำที่เราต้มผสมมะกรูดผสมอะไรเนี่ยมันอาจจะ เสียได้นะครับ แต่เอาไว้ในตู้เย็นนี่เก็บไว้ยาวเลยนะครับ เก็บได้ยาวเลย แล้วก็ เอาไปไว้หมักผมเวลาเราสระผมเสร็จนะครับ สระผมเสร็จแล้วก็ ใช้เอาไปเทใส่ฟอกกี้ก็ได้ หรือว่าจะเท ยกขวดเททั้งอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ เอาไปใส่ผมหมักเอาไว้ประมาณสัก ชั่วโมงสองชั่วโมงหรือไม่มีเวลาก็ประมาณสามสิบนาทีนะครับ แล้วก็ค่อยล้างออกนะครับ มันจะทำให้ผมดกดำเป็นเงางามนะครับสำหรับ สูตรนี้นะครับ พอเรา ได้กรองใส่ขวดแล้วนะครับ เราก็จะได้น้ำ อันเนี้ยเอาใส่ตู้เย็นไว้นะครับเอาไว้ชโลมผมบำรุงผมนะครับ สูตรนี้ก็จะทำให้ผมท่านดกดำเป็นเงางามนะครับผมที่เคยร่วงก็จะหายร่วง แล้วก็มันจะมีผมใหม่งอกขึ้นมาให้ท่านผมก็ท่านก็จะหนาเหมือนเดิมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่อง KaLaLand นะครับเพื่อนๆครับผมชมครับสวัสดีครับ